ครับผม สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมนก นกแปลกนะครับ สักหนึ่งตัว ตัวนี้ที่ได้ยินกุกไปสองนะครับ เสียงกลมๆครับตัวนี้ เป็นนกแข้งขนครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับ มีขนอยู่ที่ขานะครับ นี่นะครับขน หลุดแล้วก็งอกใหม่นะครับ เพราะว่าผมดึงออกไปแล้ว อันนี้งอกออกมาใหม่ครับ นกยังไม่ค่อยเลี่ยมเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ถ่ายขนด้วย ฝนตกครับ เอ่อ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนจะมีนะครับผม แต่อีกฝั่งหนึ่งยังไม่เห็นออกครับ นี่ครับ ข้างนี้ก็มี มีตุ่มๆเหมือนกันครับ สังเกตที่ขานะครับ เนี่ยครับ ข้างนี้ก็รู้สึกมีตุ่มๆ แต่ยังไม่เห็นขนออกนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นขนสองข้างหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมบอกว่าขนออกสองข้างนะครับ แต่ที่ผมเห็นเห็นอยู่ข้างเดียวครับ ข้างขวา ข้างขวาข้างนู้นนะครับ ที่ขนกำลังเริ่มเริ่มออกมาครับ เดี๋ยวให้ดูอีกข้างนะครับ หายากนะครับ นกแข้งขน นี่ครับ ข้างนี้ เห็นขนขาวๆไหมครับ ขนที่ออกมาเป็นขนสีขาวนะครับ หลุดแล้วก็งอกใหม่ครับ เพราะว่าผมเป็นคนดึงออกเอง แล้วผมก็รอให้ยาวออกมาใหม่ครับ เป็นนกแปลกนะครับ นี่ครับ แข้งขน ผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละครับ ครับผม ขอบคุณมากนะครับที่รับชม สวัสดีครับ